ว้าวด่วนใครอยากได้สกินฟรีดูคลิปนี้ด่วน จี เอ็ม แจกโค้ดใหม่ล่าสุดพี่ปักจะมาเฉลยนะฮะว่าโค้ดที่แจกเนี่ยเป็นโค้ดอะไรลุ้นรับฮีโร่ฟรีถาวรสกินฟรีถาวรยกเซิร์ฟนั่นเองใช้คำว่าลุ้นรับนะครับและที่สำคัญนะกิจกรรมใหม่เข้ามาในเซิร์ฟไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างแน่นอนในวันนี้ กิจกรรมในการใช้ตัวสกินเก่าอัปเกรดเป็นสกินใหม่ และไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะหลุดคลิปของตัว rov ใน map ที่เขาจะปรับภาพต่ำสุด แต่ภาพที่ออกมาเนี่ยอย่างน่าเล่นนะทุกคนก่อนที่จะไปดูคลิปนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วไปดูกันเลย ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติม rov ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมผ่านเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับการบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน หรือช่องทาง ไลน์ Official at richman shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมชั้นนำอีกอื่นๆมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆไม่ว่าจะเป็น Riot Steam บัตร Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No one เรื่องเติมเกม อย่างแรกนะกลับมาพบกับพี่หมาปักเนี่ยยินดีต้อนรับกับช่อง Kilopond อีกครั้งนะฮะตบมือตัวเองด้วย ย้ำว่าใครที่คลิปไม่แจ้งเตือนหรือคลิปไม่เด้งนะ และมาเห็นคลิปนี้หรือว่าเห็นคลิปอื่นเนี่ยฝากบอกเพื่อนๆกันด้วยนะฮะว่าให้กดยกเลิกติดตามและกดติดตามใหม่พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดนะฮะคลิปมันก็จะแจ้งเตือนใหม่นั่นเองแต่ถ้าไม่ทำอย่างนั้นเนี่ยคลิปมันจะไม่แจ้งเตือนเพราะพี่ปักเนี่ยขออภัยด้วยที่ไม่ได้ลงคลิปในระยะเวลาเป็นสัปดาห์เลย มันทำให้คลิปเนี่ย YouTube เนี่ยมันไม่แจ้งเตือนนั่นเองนะครับ อย่างแรกไม่ล่าช้าเข้ามาที่หน้ารวมกิจกรรมสำหรับผู้เล่นใหม่นะทุกคนจะสอนอย่างละเอียดและมาด้านล่างซ้ายสุดนั่นเองนะฮะจะขึ้นคำว่าตัวแลกไอเทม และกดคลิกเลย
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม RoV มาแนะนำแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครกำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปกดกันเด้อ
คลิกปุ๊บเนี่ยก็จะโหลดปั๊บฮะเพราะเน็ตช้าฮะ <laughs> หวานเจี๊ยบ อย่างแรกนะฮะเข้ามาที่หน้าช่องนี้นะฮะเขียนว่าช่องใส่โค้ดก็ใส่เหมือนพี่หมาปักเลยเดี๋ยวจะบอกนะฮะก็คือ C J E J Z B Z A P สาม แปด C F อีกหนึ่งรอบนะฮะก็คือ C J A J Z B Z A P สามแปด C F บางคนเนี่ยกดยืนยันไปแล้วมันก็จะขึ้นกลางจอแบบนี้นะฮะว่าคุณได้รับขีดจำกัดแล้วนี่คือคนที่แลกไปแล้วนั่นเองย้ำว่าคนที่ขึ้นแบบนี้คือแลกไปแล้ว ส่วนคนที่ขึ้นว่าโค้ดผิดอ่ะไม่ใช่แล้วพิมพ์ผิดแน่นอนย้ำว่าพิมพ์ตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ไม่มีเว้นวรรคนะทุกคนและอีกหนึ่งกรณีก็คือคนที่ขึ้นคำว่าแลกได้เนี่ยให้เรากดถอยหลังกลับมาและมันจะไปอยู่ในกล่องจดหมายตรงนี้นั่นเองนะครับนี่กดไปเลยนะฮะมันจะอยู่ในคำว่า rov Reward นะอันนี้นี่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 ทุกคนเพราะพี่ปักลองเปิดดูแล้วซึ่งกล่องนี้เนี่ยจะเป็นกล่องที่ใช้ในการลุ้นรับฮีโร่อย่างโมเรนกับสลินสลิมนั่นเองนะฮะส่วนสกินถาวรแน่นอนนะเป็นของสองตัวนี้แหละแล้วก็มีชิ้นส่วนมีเพชรมีอะไรก็ว่ากันไปตามที่เจแม่งเคยแจกนั่นเองนะฮะอย่างแรกเลยขอประกาศก่อนนะฮะตามข้อมูลนี้นะฮะพี่ปักไม่ได้เป็นคนแจกนะเจเป็นคนแจกเมื่อนานมาแล้วเออไม่ใช่เมื่อเร็วๆนี้เลยทุกคนจงแก้โจทย์สมการนี้นะฮะสิบคะแนนถ้ากรอกโค้ดนี้ได้เนี่ยแล้วจะได้รับอะไรที่จริงนี่มันคือการเฉลยโค้ดแล้วนะฮะ ก็ตามภาพนะฮะนี่คือโค้ดที่ถูกเฉลยไว้ก็คือ C J A J Z B Z A P สามแปด C F นั่นเองนะฮะโค้ดนี้เนี่ยก็ใส่เห็นเลยนะฮะว่ามันใส่ได้จริงๆโดยฉะนั้นอย่าเห็นคนทุกคนคอมเมนต์กันมาให้พี่พักครับหลอกหรือเปล่าโค้ดมันใส่มาแล้วครับ <laughs> มันใส่ได้แต่ทุกคนอย่าพิมพ์ผิดแต่ถ้าใครที่ขึ้นขีดจำกัดคือใส่แล้วแค่นั้นเองฮะวิธีจำง่ายๆสำหรับพี่มาปักก็อย่าลืมนะฮะหลังจากที่เราใส่เสร็จแล้วเนี่ยกดรับกันด้วยเพราะมันรับแบบลุ้นนะฮะเดี๋ยวมันลุ้นไปพร้อมกันกล่องนี้ชื่อว่ากล่องคู่ค้าธุรกิจใครได้สกินถาวรฮีโร่ถาวรคอมเมนต์มาใต้คลิปส่วนใครที่ไม่ได้คอมเมนต์มาแบบนี้นะว่า จี เอ็ม ใจดำ จี เอ็ม ใจดำโอเคไหมทุกคนเออตกลงกันก่อนนะว่าถ้าไม่ได้ให้คอมเมนต์ว่า จี เอ็ม ใจดำเออแค่นั้นเองฮะที่ต้องการเพราะพี่ปังไม่ได้คนแจกไง จี เอ็ม แจกนั่นไงกูคอมเมนต์คนแรกเลย จี เอ็ม ใจดำอะ <laughs> คือทุกครั้งเลยถ้าใครที่ดูช่อง Kilopond จะเห็นว่าโค้ดแจกตั้งแต่เมื่อสองปีที่แล้วกูก็ได้เหมือนเดิมชิ้นส่วนฮีโร่คือเป็นอะไรที่ไม่ต้องแจกก็ได้นะฮะแต่ว่ามาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าเขามีการแจกโค้ดนั่นเองนะครับเออไม่มีเพียงแค่นั้นนะกิจกรรมใหม่เนี่ยที่อยากให้ดูเนี่ยมันไม่ใช่เชิงกิจกรรมหรอกแต่สิ่งแรกที่อยากให้ทุกคนสนใจคือให้เรานึกภาพของ map ปัจจุบันนะฮะเดี๋ยวพี่ปักจะขึ้นภาพประกอบนะนี่คือภาพของ map ปัจจุบันนั่นเองเราจะเห็นนะว่าการแข่งขันของ rov Pro League เนี่ยก็ใช้ map นี้นั่นเองนะฮะภาพค่อนข้างที่จะสวยงามน่ารักตะมุตะมิและที่สำคัญนะการแข่งขันเนี่ยเป็นไปอย่าง smooth ลื่นไหลและที่สำคัญมากที่สุดคือใบหญ้าเขียวกับจีแหลมเปี้ยวเลย map แต่ละมุมเนี่ยไม่มีการแตกพิกเซลแต่อย่างใดและ movement mechanic เนี่ยก็ดีมากๆในเกม rov แต่พี่ปักไปเจอคลิปคลิปนี้มานะฮะซึ่งอยากให้ทุกคนได้ดูนะฮะว่ามันเป็นไปได้ไหมว่ามันจะเป็นหนึ่งคือ map เก่าหรือเปล่า สอง หรือว่าเป็น map ใหม่หรือเป็น map ในอนาคต และถ้าเป็น map ใหม่หรือ map ในอนาคตทำไมภาพเป็นประมาณนี้ ก็ดูคลิปนี้เปิดตัวเลยนะฮะสำหรับเจ้าของคลิปเนี่ยก็อยู่ที่มุมขวาล่างนะไปติดตามกันได้นั่นเองนะครับขอบอกขอบคุณสำหรับคลิปดีๆด้วยนะฮะเราจะเห็นนะว่านี่คือการปรับเข้าโหมด เอ ไอ นั่นเองนะสำหรับน้องวอลคาร์ดของเรา แต่เมื่อเราดูใน map มุมกว้างเราเห็นนะฮะว่าภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้เชิงแตกพิกเซลหรอก แต่ภาพมันจะเป็นเหมือนดินน้ำมันนะทุกคนเออใครที่เคยเล่น Free Fire น่าจะรู้จักนะฮะดินน้ำมันเป็นยังไงนะฮะล้อเล่นนะทุกคน <laughs> วัยรุ่น Free Fire โกรธกูแล้วตอนเนี้ยกำลังจะมาทุบกูให้ตายแล้วทุกคนเอ้ยรู้จริงนะว่าภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นดินน้ำมันแต่ข้อดีของมันคืออะไรรู้ไหมถ้าเราเคยเล่นตัว Minecraft เมื่อหลายปีก่อนเราจะเห็นนะภาพแนวนี้เนี่ยคือภาพที่มันสวยมากเพราะมันเป็นเหลี่ยมที่ดีมากๆเลย ซึ่งการปรับภาพประเภทนี้พี่ปักก็ไม่รู้นะฮะว่าต้องปรับยังไงหรือว่าเป็นคลิปเก่าหรือว่าเป็นคลิปในอนาคตหรือว่าใช้ mod หรือว่าอะไรยังไงเนี่ยพี่ปักตอบก่อนนะฮะว่าไม่ทราบจริงๆ แต่พี่ปักรู้สึกว่าชอบ map แนวนี้แต่จะไปพยายามหาให้ได้นะฮะว่ามันคือ mod หรือว่าคืออะไรกันแน่เดี๋ยวจะมาลองปรับให้ทุกคนได้ดูกันสำหรับพี่หมาปักพี่ปักชอบแบบนี้นะเพราะหนึ่งคือมันไม่กินทรัพยากรเครื่องสองเนี่ยมันทำให้เราเล่นไม่กระตุกด้วยนะโทรศัพท์เนี่ยเพราะว่า map มันไม่ได้ค่อยชัดอะไรมากแต่ภาพและสีของมันเนี่ยพี่ปักรู้สึกว่าชอบนะฮะแต่ข้อเสียของมันบางทีเนี่ยเอฟเฟกต์ skill บางอย่างเนี่ยเราเห็นไม่เต็มรูปแบบอะทุกคนเออแล้วก็ movement ของมันเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมากเท่าที่ควรนะฮะแต่ว่าสำหรับพี่หมาปักเนี่ยการปรับภาพประมาณนี้เนี่ยเล่นเกมได้เลยที่สำคัญเนี่ย smooth ลื่นไหลไม่พอนะฮะดีสำหรับคนที่งบน้อยไม่ต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่สำหรับ map ใหม่หรือว่าการอัปเดตในอนาคตด้วยอยากให้ จี เอ็ม ดูคลิปนี้ไว้แล้วก็ปรับปรุงหน่อยนะฮะว่าใครที่มันปรับภาพสูงสุดไม่ได้เนี่ยอยากให้ปรับแบบต่ำสุดที่มันเป็นภาพลักษณะคล้ายแนวนี้แหละแต่ทุกอย่างเนี่ยขอให้คงเดิมให้เห็นเอฟเฟกต์แนวรอยเท้ารอยทางอะไรไว้บ้างนะไม่ใช่ว่าพอปรับต่ำสุดแล้วเอฟเฟกต์ ultimate ของศัตรูนี่กูไม่เห็นเลยอันนั้นแม่งก็คืนไป จี เอ็ม ก็ขอให้มันได้เห็นบ้างเล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะครับ แต่ย้ำนะฮะนี่คือการประกาศของ จี เอ็ม นะฮะเมื่อวันที่ ยี่สิบหก หรือว่าวันนี้นะฮะจะมีการอัปเดตกิจกรรมเข้ามาใหม่กิจกรรมนี้ทุกคนเคยเล่นแล้วแน่นอนคือกิจกรรมที่เปลี่ยน skin เก่าให้กลายเป็น skin ใหม่ซึ่งกิจกรรมแนวนี้เนี่ยเหมือนเดิมฮะให้เราไปสุ่มหรือว่ารับตัวแต้มไอของเปลี่ยน skin เนี่ยฟรีแต่น่าจะเป็นเหมือนเดิมก็คือมีเหรียญระดับธรรมดากับเหรียญระดับสูงที่ใช้ในการเปลี่ยนระดับจากธรรมดาสุดไปสู่ระดับสูงสุดอย่างแน่นอนและก็ใช้คูปองราคาเท่าไหร่กันแล้วแต่ส่วนลดที่ทุกคนได้ไปนะฮะแล้วใช้ในการแลกสำหรับ skin ในระดับต่ำเป็น skin ในระดับ rare นั่นเองก็ลุ้นกันเองกันแล้วกันนะฮะว่าใครเจอ skin ในระดับไหนบ้างแต่ ย้ำอีกรอบนะ ขอย้ำหน่อยว่าใครที่มี skin ที่ถือว่าโอเคอยู่แล้ว rare อยู่แล้วให้สังเกตดีๆนะ บาง skin ที่ จี เอ็ม มันเอามาหลอกอย่างเช่น skin ระดับ Legend Limited สีส้มบางตัวเนี่ยเขาแจกบ่อยมากนะทุกคนอย่าหาไปแลกมันไม่คุ้ม เพราะยังไงเราก็มีโอกาสที่จะได้ฟรีในอนาคต เพราะถ้าเราไปแลกแล้วถ้าตัวอื่นมันมาแจกฟรีด้วยแล้วเรามีทุกตัวเนี่ยมันเท่ากับเราได้เพชรแดงนะในอนาคตโอเคไหมเพราะฉะนั้นการแลกอะไรพวกนี้ดูดีๆ ดูอนาคตยาวๆนะทุกคนอย่าพลาดกันเชียวละ วันนี้พี่ปักเองก็ไม่มีอะไรพูดเยอะนะฮะมีแค่นี้แหละข้อมูลใหม่ๆนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะฮะรักทุกคนนะจุ๊บๆหมวบหมวบจานเดียวเดียวรักนะจุ๊บๆหมวบหมวบจ้าบ๊ายบายคอมเมนต์ไว้ด้วยนะเดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์จ้าบ๊ายบายครับ